เมื่อครั้งองค์พระรามเดินตามจากพารา ติดตามนางสีดาในดงป่า ให้หัวหน้าเก่าข่อยได้อนะ
อันนี้ก็หัวหน้าเบิกแพทย์ดิ
ค่ะเหลือแต่เจ้านั่นล่ะ
ฮะ
เหลือแต่เจ้านั่นล่ะ เจ้าว่าเฮ็ดไรอีกเที่ย อ๋อไทยละเตะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ครับบ่ได้ห่างหายไปโดนพี่น้องบ่ได้ถ่ายเบื้องหลังพี่น้อง สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมตุ๊บตั๊บไก่ทอง Official นะคะเมื่อนี้มางานอันผับบ่แม่นผับหรอกมันเป็นแบบ outdoor โล่งแจ้ง ลานไม้มีหมูกระทะ ดื่มกรุบกรุบพี่น้องมื้อนี้ได้มาร่วมกับทีมงานระเบียบวาทศิลป์พี่น้องอุ๊ยตื่นเต้นหลายเบิดวงข่อยมาผู้เดียวบิกกี้ก็บ่ได้มาพี่น้อง อันสุเทียสิมานำนางสนอกว่ามื้อนี้เอ้ยเอ็มอ่อนเราโทรไปหาว่านางมาซอยเนียซั่นแล้วบัดว่ามาพี่น้อง โอ้ยเจ็บป่วยกระทันหันสู้ๆเด้อล่ะเด้อซั่นเนาะปล่อยข่อยมาผู้เดียวพี่น้องเอ้าจะเป็นจังไดก็ต้องสู้แล้วพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศค่ะ เช่นเดิมค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้บรรยากาศนะคะ พี่น้องอุ้ยเลิศบักคักนี่น้ำพุน้ำหยัง แต่งหน้าแล้วๆค่ะพี่น้องค่ะ งานผับงานบาร์พี่น้องตื่นเต้นนั่งกับพี่ท็อปธนาชัยค่ะ พี่ท็อปธนาชัยกำลังทำผมอยู่พี่น้อง อันนั้นพี่กุ้งกิ้งค่ะพี่น้องค่ะทางพูดกับพ่อพญาค่ะ พี่แพทนะคะทางพูดเป็นทีมนางเอกแล้วพี่น้องค่ะ <laughs> เอ้ยเขากับชุดอยู่ได้
ครับ
<laughs>
โอ้ยอย่ามาใส่รักใส่
ขอแมทไหมขอแมทกับชุดไหม
เย็นชื่นใจอ่ะเดี๋ยวหนีหนีหนีตาแพ้นหนีเอาห้ามคือว่ามีน้ำแข็ง
เพิ่นมาหานางเอกเบนเด้มันจิ้นกัน
เอาคือบ่แต่งตัว
อ๋อใส่เขียวอยู่ใส่
มีเมียขวดโคกเลย
เขียวมีน้ำแข็งเว้ยหน่อยครับเอาใส่นี่น้อยเดียว น้อยเดียว น้อยเดียว
คิดฮอดคิดถึงค่ะบ่ได้ร่วมงานกันโดนแล้วฮะก็ได้มาได้ร่วมพี่น้องค่ะ
พ้อกันแล้วครับกับน้องตุ๊บตับไก่ตอก
ไก่ท้องค่ะ <laughs> ตอกนะพ่อคอย กุยบ่ายกุยหัวบ่
คุยอยู่
<laughs> บ่อ้อมบ่อย่างเลยบ่
บ่
ดีใจกับพี่น้องบ่ได้ร่วมงานกันโดนแล้วประมาณ3 เดือนแล้วครับพี่น้อง
ไอ้แล้วว่ามันมึงตายแล้ว
บ่ <laughs> ไปทางอื่นนี่แหละเขาก็ได้โง่มาหากันคือเก่าเขาเอิ้นว่าวง
หมอลำงานหลายเนาะ
สาธุ
ซ่อนเพื่อนที่ดอกหมอลำงานหลาย
ว่ามันหมอลำตลก
ตลกจอน
ตลกสัญจรไป
จอนจัด
เนาะมื้อนี้มาผู้เดียว
บ่แม่นมื้ออื่นเด้
โอ้ <laughs> กับมื้อนี้ล่ะ
เออ
มาผู้เดียวกับพี่น้องตลกกันคือให้อ้ายเป็นผู้พาเล่นครับมื้อนี้แล้วผู้ส่วนค่ะ
กูบ่แม่นตลกแหม่
อย่ามาเถอะซุมื้อนี้เพิ่นขึ้นตลกใหญ่แล้วเด้อพี่น้องระเบียบวาทศิลป์
อันก็สิได้ขึ้นบ่แย่นี่
เออ
ไม่ผู้เล่น
<laughs> มีอยู่ดอกตลกบ่อืดค่ะ
เสื้อผู้ใด
เบิ่งหยัง ฮะ
เสื้อผู้ใด
เอาอยากได้ติ เอา คือขี้ลักแท้ เอ้า แดนเซอร์ส่วนเดียว
งามของ
เออ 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 น้ำก็ไปตัดพระเอก
บ่มีเงิน
เงินไปใส่เบิด ส่งหวดรถติ
ซื้อเลขเบิด
โอ้ อันนี้ฝั่งแดนเซอร์นะคะ อันนี้รถบัสป๊าด โอ๊ย <laughs> เอาคือว่ามินิ คือมาตั้งรถบัสพุ่น มินิจังได๋ ฮะ วันนี้ลานไม้นะลูก งานแบบมินิระเบียบซั่น เออ ก็
ขายจังใดนั่น
ใช่ ขายหยัง
มันคือตลาดเนาะ
<laughs>
อันนี้มันโรงเกียร์ดิ
ไม่หยัง
โรงน้ำปลา
โอ้ มันเหม็นกว่าเกียร์ติ ไอ้เต้าระเบียบนะคะพี่น้อง นี่ละสภาพพี่น้องค่ะ <laughs> สภาพ ตัวป่วน
ยังอยู่ติสมัยนี้
ฮะ
ยังอยู่ติ
เอามีดาราทั้งหลังน่ะติ
สมัยนี้ยังอยู่ติ บักณเดชน์บ่นี่
จะว่าบักตี้เพิ่นเป็นดารา
ผู้ใดเป็นดาราออกโทรทัศน์เพิ่นเอิ้นบักเบิด
เออ
บักท็อปจังซี่เพิ่นก็เอิ้น
เด็กน้อย
บักตุ๊บตั๊บจังซี่เพิ่น
เด็กน้อยเบิ่งหมอลำเนาะ
เด็กน้อย
กูสิไปเบิ่งบักท็อปมันว่า
เออ ไปเบิ่งบักนั่นบักนี่มันว่า คันออกโทรทัศน์เอิ้นบัก เนี่ยคือจังหมอลำแต่กี้อนุรักษ์แบบใดฮู้บ่
จั่งใด
แต่งหน้าข้างรถ
ติจังซี่ติ
สีบอกตาบ่ได้ไปเอาไกลเด้
เฮ็ดจั่งใด
นี่ งาม
ชัวร์เลยติ
แม่น ขึ้นใกล้ ขึ้นฮ้านเนี่ย ลำใกล้กันก็บ่ได้พระเอกกับนางเอก
เฮ็ดหยัง
สิวจระบี
โอ้ คันมีฉากเลิฟซีนเริ่มหยังกัน คือหอมแก้มกันบ่ได้ติ
หอมบ่ได้ ตำโจกด่างมาดม
หาเว้าหาว่าเนาะ
อันนี้พี่นิ่มนะครับ พี่นิ่มแกอยู่ระเบียบ 100 กว่าปีแล้ว
ป๊าด มันอยู่ตั้งแต่
บาปเลยเนาะ
มันอยู่ตั้งแต่ไม้ดวงเดียวพุ้นติ
ตั้งแต่บ่ทันมีไม้ ตั้งแต่ไม้สี่เหลี่ยม ไม้อันอาจารย์สุรพล
สมัยพุ้นน่ะติ ป๊าด เจ้าคือบุกเบิกแท้แม่
บ่ได้หน่อยเอิ้นแม่เลย บ่ได้หน่อยเอิ้นแม่อีหลี พี่นิ่ม พี่นิ่มเราอยู่ระเบียบ
ก็เสียงอีสานก็เป็นพี่หน่อยพี่นั่นเนาะ
แม่น
พี่ยุเนาะ
แล้วก็ที่มีพวกรุ่นเก่าๆ ก็หลายครับ อยู่ระเบียบ อันนี้ก็จะเป็นน้องๆ หลายคน
ค่ะ
ใหม่แน่เก่านำ
ปะปนกันไปเนาะ
คนเก่าเด้
อันไหน
หน้าเก่า
หน้าเก่าติ เอาว่าออกงานหลาย บ่ได้บำรุงหน้าติ หน้าโซ่ติ
หน้าเก่า
ขอดูพี่ธนาชัยนะครับ กับนางเอก
นี่ค่ะ ไอ้เต้านะคะ
มาอีกแล้ว ไปออกกล้องนำ นั่นล่ะ นั่นล่ะ ให้เลยเบิ่งนำ
ค่ะ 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 ไอ้เต้านะคะ
อันนี้ตุ๊บตั๊บไก่ตอกนะครับ
ไก่ท้องค่ะ
ตอกซื้อพอมัน
น้องคำแพงคือสิกุมใจสับสน ถ้าก่อนลา ถ้าอายอีกบ่โดน จะกลับมาหาหน้ามนอย่ามองมนเลยหัวใจ
อายคือฮอดเจ้า เถิดนางคือฮอดพี่ น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจ มาทำงานจ้าง เก็บเงินสู่ขอตามไว้ เม
อายคือจังกอดหมอน อยากกอดอายคือจังกอดหมอน บ้านใดน้อยสิขอแล้วอายสิแต่ง ถ้าแรงๆ นอนตะแคงได้แต่หำฮอนกันมากอายเมื่อได้แม่สิหาวันวอนเสียงสะลอนโอ้ยโหว่าโอเคเนาะอายเอ้ยอายอย่าไหลยายถ้าโดนเฮ้ยพอสิ้นบอนจะเข้าก่อนหนาวแล้วนอนกันมากอายสุขใจที่น้องได้รอด้วยนะคะ ป้าดอ่อนซ้อน บ้านใดน้อยสิขอ
หน้าตาแดงตาฟ้ากับบ่ยานดอกลาอย่ามาท่าใส่ชายย้ำนกยาย
ไปลูกไปไป
โยกใหญ่ละเบียดแบ่งเห็นชัดใจมันขัดในสวงปวงหาแต่น้ำนองอยากได้เดอยากได้นอนในห้อง โอ้ยในห้องเป็นแฟนรวมบอนอยากสุนเนื้ออ่อนตอนลมไหลดื่มกินยินทอดแล้ว ทอดแล้วคงงามดังจันท่างามจนฝังในตา มักสาวใส่ยินเด
มาแบมมาแบมแบมแบม ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจจากพี่น้องเด้อครับพี่น้อง
มักเดมักสาวใส่ยีนอายบ่ ได้อ่านกินแต่ซีนมันลอตาบ่ดูกะสิว่าตายซากันบ่อยากกะสิว่าลวงตา
No no
ใส่โชยุว่ายวนอุราห้ามบ่ได้ดอกลาเพราะตาอายมันเห็น
เศร้าใด บุญพละอายถึกใจครับ มักสาวเท่า ห่างหรือไม่ตัวอายจะไม่เอา คงสุขแสนแม้นได้เคียงคู่เจ้า โอวาสนาน้ำพายเฮาโอ้ยหักสาวเท่าบ่ได้เจ้าอยากอกแตกตาย ขอบคุณครับ มาไล่เลยว่าเปิด
เธออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง
ธนาชัย
ฮึบ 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 ฮึบ
ฮึบ ฮึบ ปาดเด้าสี่ทิศ
ปกติบ่ค่อยเด้าเด้
เป็นหยัง
ปกติมีแต่ถืกเด้า
โอ้ คือน่ากลัวแท้
กลับก่อนนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
พระเอกกุ้งกิ้งค่ะ พระเอกหนึ่งดินค่ะ พ่อพญาในดวงใจ ดีใจที่ได้ร่วมงานนะคะ พระเอกแพทพีรพัฒน์ค่ะ ตะกี้เพิ่นเคยเป็นหัวหน้าข่อยเด้ ไล่อันหยังก็ แพทหยังก็
นะครับ เวิร์คแพทไลฟ์
เออ นั่นล่ะ ได้ไปร่วม
เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ เวิร์คแพทไลฟ์มีแน่นอน EP หน้า อีกประมาณ 5 ปีนะครับ
ก็โดนแท้ คือวางแผนระยะยาวแท้ <laughs> ว่ากันใหม่ค่ะ